ครับ แล้ว ฟังแล้วมันดีช่วงแรกๆมันก็ จิตใจก็วุ่นวายวุ่นวายแหละ
ครับ
เออ มือดีครับ ฟังดีบ่ดีแบบว่าสงบหรือบ่สงบนะ
ครับผม
จิตใจ
ครับ
ก็มาฟังแต่ อาจารย์ มาเนี่ยแล้วติดมานะ
ครับผม
มีเวลาว่างเบาใส่หูเป็นนอน แต่ว่ามือทำอีมันบ่เศร้าเลยฟังฟังมีแต่ฟัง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 แล้ว ไว้คิดนะอาจารย์
ครับ
ได้ยินอาจารย์มาละความคิดละความคิดความคิดมันก็มาตลอด มาตลอดเป็นอะไรแก่เอา เบามันยัดสิหูสะเปิดแห้ง
ครับ
ฟังฟังไปฟังมา มือต่อมา คือว่าสิสงบหน่อยหนึ่ง สงบมาหน่อยหนึ่ง ผ่านมาโอ้ หลายครั้งหลายหนอาจารย์เลยกว่านี้
ครับ
มาเข้าใจ
กี่เดือนฮะ
โอ้ เดือนสองเดือนนะพ่อ
อืม
โอ้ สองเดือนถึงพ่อ สองเดือนนี่อาจารย์สองเดือนสองเดือนปลายนี่มันโดนเกิน
อ่า
เด้ มามาเข้าใจเดียนะตอนภาษาสมมุตินี้
ครับ
นะอาจารย์
ภาษาสมมุติก็เลยมาเข้าใจ
เข้าใจ
ครับ
แล้วเริ่มเข้าใจภาษาสมมุติอาจารย์เล่ามานะ
ครับ
เอาฟังไปฟังมาแล้วก็เงียบไปแล้วมันตานั้นเห็นยังก็เป็นแอบแซมมันเป็นซื่อๆแล้วเป็น อ่าเราเป็นอันเดียวก็ไปเปิดแล้วเป็นลาย ลายลายไป
<laughs> มันเกิดสภาวะธรรมเนี่ย ฟังจนมันเกิดสภาวะธรรมขึ้นมาตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ยมีสติเออ
ครับครับ อาจารย์เป็นผู้เล่าผมเป็นผู้นั่งฟัง
เออ
โอ้ มันแท้มันจริงนะสงสัยตัวเอง
<laughs> เข้าสู่สภาวะธรรมชั้นสูง
เอ
อืม
อก็เลย เออผมผมโทรไปหาอาจารย์นี่บ่ได้บ่ฮู้เลยตั้งแต่ ผม งานตัวแดงผู้เดียวนี่บ่ได้เด็ดขาด
ครับ
แล้วก็พยายามโทรไปหาอาจารย์ว่า คือจะโทรจะได้อาจารย์แต่ว่า
ครับ
ผมกลัวแต่ว่าคนละภาษาแล้ว อาจารย์เว้ามาผมเข้าใจเบิด แต่ว่า
เออ ผมฟังรู้เรื่อง
อาจารย์เข้าใจความเว้าผมมัน
ผมฟังรู้เรื่องเพราะว่าตอนเป็นเด็กผมเคยไปอยู่ทางอีสาน
อ่า
ผมได้ฟังภาษาอีสานรู้เรื่อง
ครับครับ
อ่า คุณลุงพูดมาผมเข้าใจหมดเลยผมฟังรู้เรื่องหมดเลย
โอ้สบายเลยสนะ
ครับแสดงว่าตอนเนี้ยสภาวะจิตของคุณลุงเนี่ย
ครับ
มันตั้งมั่นขึ้นมามันมีสติ เห็นความสงบเห็นความว่างแล้ว มันมันรอที่จะจบกิจคุณลุงเข้าใจคำว่าจบกิจไหม
จบกิจแปลว่าฟังอาจารย์
บรรลุธรรมอ่ะหลุดพ้นอ่ะ
แม่นว่ะ
ครับ พ้นจากการเกิดการตายอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละนั่นแหละคุณลุงมันเข้ามาหมวดตัวนี้แล้วไงมันรอความมันรอเข้าใจอีกอีกอย่างเดียวมันก็จะหลุดไปเลย
เอ่อ
อ่า
บรรลุธรรมเนาะ
ตอนนี้ ใช่ บรรลุธรรมเขาเรียกว่าปัญญาวิมุตติ
แต่ว่าเรื่องอันนี้ ผมก็ค่อยจะเข้าใจแล้วเนาะภาษาธรรมปัญญาบ่อันอย่างไร
ครับ ไม่มันต้องเข้าใจมันต้องเข้าใจเฉพาะตน มันจะต้องเข้าใจเฉพาะคุณลุงก็คือเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ให้คุณลุงเข้าใจตัวเองแล้วก็จะได้หมดสงสัย
ครับ
อ่า นั่นแหละผมถึงบอกว่ามันต้องเข้าสู่กระบวนการคุยกันแล้ว ไม่งั้นมันมันมันจะไม่มันจะไม่หมดสงสัยในใจลุงอ่ะคุณลุงกำลังสงสัยตัวเองอยู่ ถูกไหม
เราครับ
เออ มันอยากรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงตอนเนี้ย
ครับ
เออ
อาจารย์
<laughs> โอเค นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีเนี้ยนะ
ครับผม
โอเค เออร้องร้องไห้ไปเลยร้องให้มันหมดไปเลยเพราะว่าเราอ่ะหลงไปกับความคิด เราที่จริงมันสงบเรานิพพานอยู่แล้วครับคุณลุง เออมันนิพพานอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่เสียแรงเลยที่ฟังธรรมะผมมาจนถึงวันนี้ใช้เวลาไม่นานหลุดพ้นเป็นอิสระจาก สังขารขันธ์ห้า ว่างไปหมดจิตใจอิสระเสรี คิดอะไรก็ไม่ได้ตอนนี้มันว่างไปหมดอย่าไปคิดถ้าคิดปวดหัวนะผมบอกมันไม่เอาแล้วสัญญาใหม่อ่ะมันไม่เอา มันเปลี่ยนแล้วจิตลุงเปลี่ยนแล้ว หลุดพ้นแล้วครับ <laughs> สงบแล้วสบายแล้วพ้นวิสัยปุถุชนแล้วครับ
อาจารย์
ครับ
ถ้าอยู่ด้วยกันผมจะกราบตีนอาจารย์จะ
อะไรนะ
ถ้าอยู่ไกลอาจารย์ผมจะยอมกราบตีนอาจารย์
โอ้ยไม่เป็นไรครับแค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วผมได้ช่วยให้คุณลุงพ้นทุกข์ ครับ
ท่านอาจารย์ก็มาปลดทุกข์ให้เดียวกัน บ้านเอาเป้ามาใส่หู
ครับ
ฟังอยู่ตลอด โอ้ มัน แปลกพิสดารกว่า ผู้อื่นผู้อื่นเว้าบ่บ่คืออาจารย์
ครับ ครับ
เข้าใจง่ายแต่บ่ <coughs> บ่แสดงไล่บ่แสดงธรรมมีย้ำแต่
ครับ
<coughs> ย้ำแต่ความคิดเท่านั้น
ครับผม
เอ๊ะ ผมฟังมาตลอดจนฮอดมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันเสาร์
ครับ
เป็นวันหยุด โดนๆได้ได้หยุดสองมื้อวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ครับ
โทรมาหาอาจารย์เป็นอะไรก็โทรมาหาอาจารย์ก่อนว่า
ครับผม
ตัดสินใจผมเป็นตัดตัดสินใจ
ดีแล้วตัดสินใจถูกเวลาพอดีวันนี้ผมว่างพอดี
โอ้ มามื้อมื้อนี้นี่แหละ
ครับ
โอ้
สา สาธุครับหลุดพ้นเฉยเลยเนาะโอ้ยพอตัดสินใจมาก็หลุดไปเลยอ่ะสบายเลยอ่ะ
ตัดตะกี้กันที่รถตะกี้
ครับถ้ารอนานกว่านี้ไม่ได้นะเนี่ยมันถึงเวลาแล้วไงคุณลุงถึงเวลาแล้ว
ครับ
ครับ มันถึงเวลาที่เราจะหลุดพ้นแล้วไงครับ
บ้านเอาเป้ามาใส่
ครับ